อ่าก็สวัสดีครับนะอยู่กับผมนะตูน T ไปเรื่อยนะครับ วันนี้ก็ นะเป็น อี พี ที่สี่แล้ว นะ สำหรับสแลมดัง นะครับแมตช์นี้นะเล่นกันเมื่อคืนนี้นะครับผม นะเป็นการเล่นกันระหว่าง ตัวผมเองแล้วก็เซนโดนี่จะเป็นน้องกล้องนะฮะ ส่วนแว่นนี้ เล่นกันตาก่อนนะครับเล่นกันตาก่อนแล้วก็ทุกคน สังเกตแว่นให้ดีนะครับว่า มันจะมีวิธี เบรกมากิยังไง นะครับซึ่ง เป็นอะไรที่ สุดยอดเหมือนกันนะ ลูกนี้ผมพลาดนะครับเพราะว่าผมจะดักสองนะครับ นะก็เลยเสียคะแนนไป นะ จับตาดูแว่นดีๆฮะนะก็เล่นดีฮะ น้องกองยิงลูกนี้นะ ผมก็ rebound ผิดจังหวะ นะก็รี ได้ไปนะครับ คือเกมเนี่ยเหมือนเข้ามาทีมกันนะครับนะแล้วเราก็มาทีมเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นทีมที่เพิ่งเพิ่งเจอกันในเกมนะตาก่อนนะครับกับน้องแว่นเนี่ย rebound ได้ครับลูกนี้ แว่นไม่เล่นครับผมก็จัดการเลยลูกนี้นะ คือพยายามอยากจะส่งให้แว่นเล่นนะฮะ เพื่อที่เขาจะได้มี ulti นะกดดันสามคะแนน คือมากี่เนี่ย จะพยายามที่จะแดกนะครับ แดกเพื่อที่จะ แดกเพื่อที่จะ หาจังหวะให้ แว่นเขาล้มแล้วเพื่อที่จะได้กดอันตินะครับแต่ว่าแว่นเขามีวิธีการครับ นะ วิธีการของแว่นก็คือว่า กระโดดครับกระโดดบล็อก นะในจังหวะ ในจังหวะของมากิ ที่กำลังแดกอยู่นะครับมันเลยทำให้แว่นไม่ล้มนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วทีนี้พอผมเห็นอย่างเงี้ยผมก็พยายามที่จะซ้อนเลยนะพยายามที่จะซ้อนมากิ นะลูกนี้แว่นพลาดนะครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่ลงนะ เนี่ย แว่นพยายาม โดดนะครับดูครับ นะเพื่อลดอาการขาหักนะครับพูดง่ายๆนะ ผมก็พยายามที่จะเดินซ้อนเดินซ้อนนะนะแล้วลูกนี้ น้องกล้องพลาดนะครับเหมือนจะเหม่อไปนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับนะผมก็แสกหน้าไปอีกหนึ่งดอกนะ คาคุตะบอกแล้วนะครับเป็นเซนเตอร์ที่ยิงกลางค่อนข้างแม่นนะฮะ เนี่ยครับซอระโบะเลยนะครับนะ ทำดีครับทำดีแว่นคือตานี้รู้สึกว่าแว่นเนี่ยจะโดน โดนสามคะแนนของมากิแค่ลูกเดียวครับ แล้วลูกนี้น้องกล้องจ่ายสวยฮะ นี่คือข้อดีของการที่ทำคะแนนได้ทั้งสามตัวนะครับในในทีมนะครับคือ มันเนี่ยแว่นพลาดลูกนี้ฮะ คือโดนแดกแล้วขาอ่อนแล้วก็ไปเลยนะครับนะกดชั้นพลาดเองครับไม่เป็นไรนะฮะ นะ ตรงนี้มันกดค้างเพลินไปหน่อยครับ ก็เลยยิงเลย นะ เนี่ยครับพยายามที่จะ โดดนะครับ แต่ก็พลาดไปเองฮะ แล้วเนี่ยครับ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บกอรี่ก็ไม่กล้าโดดนะครับ เพราะว่ากลัวที่จะผมที่จะทำคะแนนเหมือนกัน ก็กลัวเซนโดที่จะส่งเหมือนกันนะ มันเลยแบบ ทำให้แบบ เกิดความลังเลฮะ นะจะมาดูมากินะ พยายามแดก ลูกนี้แว่นทำสวยครับ แต่แม่ลงฮะ แล้วผมก็อันติไปเลยนะครับ นะ คาคุตะเนี่ยเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะเหตุผลที่ผมชอบเขาก็คือเขาเก็บอันติค่อนข้างเร็วอะ เนี่ยคือเขาจะยิงก็ยิงได้นะครับมากิแต่ตั้งใจที่จะไม่เล่นมามาเล่นจังหวะเกมช้า คือเขาเรียกว่า delay offense นะฮะ นะบุกให้ช้าเพื่อที่จะทำคะแนนเนี่ยลูกนี้ผมพลาดนะครับ ที่จริงผมซ้อนสองนะ แต่ด้วยความคิดว่า มันน่าจะมาหนึ่งนะครับนี่คือความไม่นิ่งนะ เซนโดครับน้องกล้องก็ขึ้นเนี่ยขึ้นหนึ่งเห็นไหมครับ พอกอริ คือเขาก็จะลังเลไปหมดเลยทำให้แบบจังหวะยืนหรือ ตำแหน่งในการยืนของเซนเตอร์ก็ไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าพะวงไปหมดเลยนะ ยิ่งต่อไปยิ่งถ้าไอโอดะมานะครับ รับรองว่าเซนเตอร์นี่จะมายืนขาตายเนี่ยไม่ได้ครับ เรียบร้อยเลยคุณต้องหาจังหวะ ในการบล็อกใหม่หมดอ่าแว่นทำดีครับลูกนี้ ลูกนี้ผมแหลกนะ <laughs> วิ่งออกมาเฉยเลย นะนี่แหละพออัพ patch ใหม่รู้สึกมันแหลกครับเน็ตเน็ตแบบเดิมใช้ไม่ได้นะครับ ดูแว่นนะเนี่ยถ้าขาหักเนี่ยโอ้โหถือว่าโชคดีครับ ลูกนี้เหมือนกด combo ไม่ติด โอ้โห ลูกนี้น้องกล้องทำดีครับตบ เนี่ยแล้วมันเลือกยิงแบบนี้ครับ แต่ดันลงฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เหลือห้าวินะครับ ตอนแรกว่าจะถ่วงครับ แต่เห็นแว่นบอกว่าไม้ตายพร้อมแล้วก็จัดการเลยครับ เรียบร้อยนะครับ จบเกมนี้ไปนะครับ ก็ ถือว่านี่แหละครับ เป็นข้อดีของทีมที่สามารถทำคะแนนได้ทั้งสามตัวนะครับ นะ เดี๋ยวติดตามกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ